ทำไมนายมานั่งจองแบบเนี้ย โอ้ นั่งจองไว้เลย กินเยอะๆนะ กินเยอะๆนะคะ อะไรแพนด้า อะไร แพนด้าก็อยากมีส่วนร่วม อร่อยมากเลย เด็กๆกินแมงเม่านะคะ กินให้อร่อยนะ กินเสร็จเดี๋ยวแม่จะเปลี่ยนน้ำให้นะคะ ถ้าเด็กๆกินเสร็จแล้วแม่ถึงจะเปลี่ยนน้ำให้นะ เมื่อเช้าก็เปลี่ยนไปรอบนึงแล้วค่ะ เปลี่ยนน้ำไปรอบนึงแล้วนะ แต่ทีนี้เราเอาแมงเม่ามาลง กลัวว่าน้ำน้องจะเสียนะคะ เดี๋ยวเราค่อยเปลี่ยนให้อีกทีนึงนะ กินเยอะๆนะเด็กๆ อร่อยกันใหญ่ เดี๋ยวถ้าหมดแล้วแม่จะไปเอามาให้อีก เดี๋ยวเต็มถุงเลย